สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับผู้ชงนะครับที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับนะพบปะหน้าตากันก็เหมือนเดิมทุกคลิปนะครับ วันนี้ก็นำรถนะครับแบรนด์ยอดนิยม แล้วก็เป็นสุดยอดรุ่นยอดนิยมเลยที่คนกำลังมองหาแล้วก็นำไปใช้งานกันอย่างมากเลยนะครับนะวันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคันหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าแบบนี้มีให้เลือกประมาณเกือบ 10 คันนะครับนะมีให้เลือกประมาณเกือบ 10 คันนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8e นะครับ ระบบเกียร์ออโต้ CVT รถปี 17 นะครับ มีตั้งแต่เลขไมล์ 200,000 จนถึง 202,000 แค่นี้นะครับนะ ประมาณเกือบ 10 คัน ในราคาครับ 457,000 นะครับ 457,000 บาท ผ่อนค่างวดประมาณเดือนละ 7,000 บาทนะครับ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ก็คือจอง 999 บาท มีส่วนลดให้ 50,000 บาทนะครับ ราคาจะเหลืออยู่เพียงแค่ 407,000 บาทเท่ากันทุกคันเลย งงไหมไม่ใส่เลขทะเบียน เพราะว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคันนี้นะครับนะ รถเพิ่งมาถึงเอามาให้ดูก่อนเลยนะครับนะ อย่าลืมนะ มีให้เลือกหลายคันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทยอยออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ว่ามีเติมเข้ามาตลอดนะครับนะ ก่อนจะไปดูรถรายละเอียดรถกันฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีผ่อน 7,000 รายได้ 14,000 ซื้อคนเดียวได้มาดูรถกันครับนะ ได้เป็นโฉมหน้า Minor Change แบบนี้นะครับนะโฉบเฉี่ยวนะครับสไตล์ออติสเลยนะครับ ได้เป็นเครื่อง 1,800 ด้วยปกติเครื่อง 1,800 ไม่ค่อยมีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ต้นปีมาเราได้มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับนะใครกำลังมองหาอยู่ห้องโดยสารกว้างที่สำคัญได้เครื่อง 1,800 กับเกียร์ออโต้ CVT ด้วยมีให้เลือกแล้วนะครับนะ สีรอบคันนะครับเป็นสี silver นะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับบรอนซ์เงินนะครับนะยางเป็นยางกู๊ดเยียมานะครับเป็นยางกู๊ดเยียมาปี 2021 กันไปเลยนะครับนี่ปี 2021 กันไปเลยนะครับซีรีส์ยางจะเป็น 205 นะครับทับ 55 ขอบ 16นะครับได้ยางกู๊ดเยียด้วยใช้ได้อีกประมาณ 3-4 ปีสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องยางนะครับที่สำคัญรถที่เราเข้ามาทุกคันนะครับนะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมไม่มีแน่นอนตรวจเจอยกเลิกสัญญาเอาเงินมาจำคืนได้นะครับหรือ ถ้าซื้อออกไปแล้วนะครับนะมีหลักฐานมายืนยันกันโอ้โหรถพี่มีชนหนักมานะรถพี่มีกลับกอไม้มานะครับเอามาคืนผมได้เลย perfect นะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับนะแล้วก็เรามีสคบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยเอาง่ายๆว่าซื้อรถกับ Perfect สบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับนะมาดูกันนะครับกระจกเป็นออโต้นะครับเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวสอดแทรกอยู่ด้วยตัวนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับในตัวเครื่อง 1,800 นะครับ 1.8e เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นของเครื่อง 1,800 ก็คือ ข้อดีก็คือจะได้เป็นเบาะหนังสีดำหมดแล้วนะครับอย่างถ้าใคร เบาะผ้าสีดำโทษทีฮะเป็นเบาะผ้าสีดำอยู่แล้วนะครับถ้าใครนะครับเคยเห็นในตัวเครื่อง1,600นะครับภายในจะเป็นสีเบจซึ่งบางคนบอกว่าดูแลรักษายากนะครับดูแลรักษายากก็มาเลือกตัวนี้ได้นะครับได้เป็นคอนโซลดำเบาะสีดำนะครับทั้งแผงประตูด้วยนะครับเป็นสีดำหมดเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็นะครับแผ่นเพจเห็นไหมมีให้ชัดเจนตัวนี้นะครับนะไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดน็อตประตูไม่เคยขยับตัวนี้นะครับนะดูด้านหลังฮะนี่ฮะ โอเคนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนที่คนเลือกใช้ออติสเนี่ยนะครับนะเพราะว่าที่เก็บสัมภาระนะครับค่อนข้างกว้างแล้วก็ในห้องโดยสารนะครับในห้องโดยสารเนี่ย ก็มีความกว้างนั่งสบายนะครับนั่งไปเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ย5-6 คนสบายๆนะครับเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งนั่งได้ถ้าหุ่นเล็กๆเนี่ย7คนสบายๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ ข้างหลังยังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยตัวนี้ นะครับเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับโลโก้ 1.8e ชัดเจนนะครับแล้วก็มีแถบสะท้อนแสง ด้านล่างนะครับนะผมย้ำให้อีกทีคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ rate ประมาณ 7,100 7,200 นะครับ 7,000 ต้นๆซึ่งรายได้ 14,000 15,000 ผมบอกเลยซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับจบด้วยโปร 999 บาทก็ยังได้นะครับหมายถึงว่าเอาแบงค์พันมาใบเดียวทอน1บาทเอารถกลับไปได้เลยนะครับเครดิตดีรับรถภายในวันนะครับนะออกง่ายได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท รับราชการผู้รับเหมานะครับเกษตรกรนะครับค้าขายธุรกิจส่วนตัวได้ทุกอาชีพนะครับนะเครดิตดีเริ่มต้นเพียงดอกเบี้ยนะ 2.79% เท่านั้นนะครับนะอ่ะมาดูครับ ฝั่งนี้ เปิดภายในให้ดูนะครับภายในค่อนข้างสะอาดนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะค่อนข้างสะอาดเนี่ยผมนั่งให้ดูเลยนั่งสบายๆเลยนะครับนะเอาง่ายๆนั่ง3คนเนี่ยสบายๆแน่นอนแบบนี้นะครับแต่ถ้า4คนก็จะอึดอัดไปหน่อยนะครับตัวนี้ก็3คนสบายๆแน่นอนนะครับตรงนี้จะมี เป็นตัวช่องเสียบ USB นะครับให้2จุดนะครับสามารถเสียบสายชาร์จแบตได้ตัวนี้นะครับในกรณีที่เดินทางไปไหนมาไหนไกลๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเก็บของให้อีกด้วยนะครับผมเข็มขัดด้านหลังมีให้ครบถ้วนนะครับมีให้ครบถ้วนนะครับสำหรับ3คนนะครับ มาดูครับด้านหน้ากันบ้าง นะครับมองเข้ามาก็นี่เห็นก่อนเลยนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับบานคนขับเป็นออโต้ระบบ central lock มีให้นะครับมองเข้ามาก็จะเจอลำดับถัดไปก็จะมีกระจกมองข้างที่เป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะ นะครับมีกุญแจให้2ดอกนะครับผมนะครับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องได้แล้วก็วิทยุตัวนี้ก็จะเป็นตัว change มาจากตัวปี 16 นะครับตัวปี 16 จะเป็นที่หมุนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดหมดแล้วนะครับผม เสียบสาย AUX ได้ USB ได้แบบนี้นะครับนะระบบแอร์ก็ปรับได้ถึง 4 ระดับนะครับนะข้างล่างก็จะมีจุดปล่อยไฟ 2 โวลต์ให้อีก 1 จุดนะครับเกียร์ออโต้ก็มาเป็นเกียร์ออโต้ CVT แล้วนะครับนะนี่นะครับ เล่นได้ทั้งหมด manual แล้วก็โหมด auto โหมด manual ก็ปรับมาที่ตัว M นะครับ เพิ่มเกียร์ก็ดันขึ้น ลดเกียร์ก็ดันลงนะครับ หรือจะขับเกียร์ออโต้สบายๆไปก็ได้นะครับนะ ตัวนี้นะครับจะเพิ่มมาในมากกว่าตัว 1.6 นะครับ ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับ กดโหมดสปอร์ตขึ้นเนี่ยกล่องมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกล่องคันเร่งไฟฟ้าเลย คันเร่งมันจะเบาลงก็คือแตะนิดเดียวรถวิ่งแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมไปดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะครับ เปิดมาปึ้งนี่ครับ เป็น Duo VVTi นะครับตัวนี้นะครับนะเครื่อง1,800นะครับ ใครเบื่อเครื่อง1,600แล้วเห็นแต่ออติสเครื่อง1,600มาที่นี่ผมมีให้เลือก เกือบ 10 คันเลยนะครับ เป็นเครื่อง1,800ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยไขฝากระโปรงบ้างนิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นการเคลมสีฝากระโปรงหน้านะครับ แต่ฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจน แล้วก็ป้ายข้อควรระวังมกนะครับครบถ้วนนะครับ แต่ส่วนน็อตตัวล่างนะครับ ก็ยังไม่เคยขยับนะครับน็อตตัวล่างของตัวฝากระโปรง นะครับคานหน้าครับเป็นคานเดิมเห็นไหมคานหน้าเป็นคานเดิมไม่มีการทำสีตกแต่งใหม่แต่อย่างใดนะครับ รอยแต้มสี mark สีจากโรงงานยังอยู่อย่างครบถ้วนน้ำยา coolant นะครับอยู่ตามระดับตามเกณฑ์นะต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราได้มาส่วนมาก อันนี้จะเป็นรถมาจากรถบริษัทนะครับ เข้าศูนย์ maintenance ถึงแน่นอนครับแล้วก็มัน ทุกนะครับนะ ผ่อน 7,000 รายได้ 15,000 ได้ออติสนะครับเครื่อง 1,800 ไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับนะ maintenance ก็ถึงแน่นอนนะครับ ถึงกว่ารถบ้านบางคันอีกนะครับ ตัวผมเองบางทีรถส่วนตัวยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้เข้าศูนย์ตรงทุกรอบทุกระยะเปลี่ยนอะไรเคลมอะไรก็แล้วแต่เข้าศูนย์ทั้งหมดนะครับนะ ย้ำให้อีกทีนะครับ 1.8e ปี 17 นะครับ มีให้เลือกมากกว่าประมาณ 10 คันนะครับ เกือบ 10 คันนะครับ ผ่อนค่างวดประมาณ 7,000 หน่อยๆนะครับ 7,000 ต้นๆ รายได้ 14,000 15,000 ซื้อคนเดียวได้นะครับ ราคาเต็มตั้งขาย 457,000 มีโปรโมชั่นจอง 999 บาท แลกส่วนลด 50,000 นะครับจะเหลือราคาแค่ 407,000 บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้แล้ว ผมยังมีการรับประกันหลังการขายให้อีกด้วยนะครับนะ เป็นนะครับเครื่องเกียร์กล่อง ECU สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ เรารับประกันตามปีรถนะครับ รับประกันตามปีรถให้ แล้วก็ยังไม่พอแค่นี้ รับประกันเพิ่มเติมในส่วนของระบบไฟฟ้า แอร์วิทยุเพิ่มเติมให้อีก 30 วันนะครับ ขับรถกันแบบสบายใจได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้อยู่ไม่สะดวกมาไม่สะดวกอะไร ผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เอาง่ายๆทั่วประเทศไทยแล้วกันนะครับ เรื่องผ่านมีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วย รวมอยู่ในโปรโมชั่น 50,000 เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะนะครับฝากด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถใหม่ด้วยครับนะ หรือถ้าใครอยู่แถวนี้อยากเข้ามาดูตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆนะครับนะ ก็มาดูได้ที่ซอยลาซาน 87 นะครับ ถนนสุขุมวิท 105 แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานคร ฝากออติสคันนี้ไว้ด้วยครับผมนะ วันนี้ชงขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ